เมื่อกี้ข้อมูลเยอะไปหน่อยพี่ต๋อง overwhelm ไปแล้วช็อตไปแล้ว
กูแบบอะไรวะ 안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดีจ้า
안 녕 하세 요 จองเซสวัสดีจ้า เนี่ยนะจริงๆวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้น
เป็นวันที่กุ๋ยขี้แตก เราก็เลยมาดูกัน late ไงเพื่อนๆ
ไม่
บอกนะชีอ่ะขี้แตกแล้วเป็นวงเมนชีด้วย กูแฉเลย
อ่ะ คนเรามันจะอาหารเป็นพิษกันไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
วันนี้เรามา react react อะไรพี่ต๋อง
วันนี้เรามา react วงที่เธอชอบที่สุด
ใช่ก็คือสาวประจำเดือน
ใช่
LOONA นั่นเอง
เลือด เลือดมาเลยนะสาวประจำเดือน
กูเกลียดชื่อภาษาเกาหลีมากที่แบบแปลเป็นไทยแล้วกูแบบกูไม่ไหวอ่ะกูไม่สามารถเรียก LOONA ด้วยชื่อนี้ได้
มึงก็ไม่ต้องแปลสิ
ก็วันนี้ LOONA comeback ในเพลงปตทนะคะ
PTT
ก็คือ Paint the Town
Paint the Town
ใช่เห็นอะไรมาก่อนไหมพี่ต่อ
ที่ฉันเห็นรูปแล้วฉันบอกเธอว่า อุ๊ย LOONA มาหวานแน่ แต่เธอบอกว่าพอฟังเพลงปุ๊บไม่หวานนะจ๊ะเออมันไม่หวานนะจ๊ะ
เออ มึงมันไม่หวาน คือเหมือนคอนเซปต์อะน่าจะเป็นคอนเซปต์แบบเทพธิดาสิบสองคน แต่ว่าแกงนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ฟังดนตรีใน
เอาแกล้งเหรอ
teaser อะสับมาก
อ่ะ
อ่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอยากดูแหละ
อยากดูแล้วไปดู LOONA เพลง Paint the Town
ปอต่อ <laughs>
ปตทกันสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง LOONA มันแปลว่าดวงจันทร์ใช่ไหม
ใช่พระจันทร์
อืม
จะไม่ได้ไม่ได้
น้องลิปคิมเหรอเออคิมลิปลิปคิมว่ะ
คิมลิฟคิมลิฟ บอกแล้วว่าไม่หวานพี่ต๋อง
ฮีจิน อุ้ยสีผมนี้สวยนะ
สวยสวยงูฉันชอบน้องเชอรี่อ่ะนั่นคือดนตรีมันมีความแบบ
ชนเผ่า
ชนเผ่า
มันเหมือน อุ้ยน้องน้องชุนหลี
น้อง น้องเออคิมลิฟคิมลิฟ
ชื่ออะไรอ่ะเออคิมลิป
นี่คืออีฟโกวอน
ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ไม่เชี่ยว
เมโลดี้ดีมากท่อนเนี้ย
รู้จักแต่น้องชู
เมื่อกี้ไงชีติดไฟ เมื่อกี้ก็คือไฟจริงอืมฉัน main ฉัน main ออสอาร์เซอร์เคิลฉันชอบน้องจินโซเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือ Easter egg เว้ยมันเป็นพลังสับมากแม่อืมเออเออป้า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 
เออ ไป
ไปโอลิเวียโอ้ฉันชอบอืม
อุ้ย
เฮ้ยฉันไม่ฉันเซอร์ไพรส์ฉันไม่คิดว่าโยจินจะแรป
ใครอะน้องอะไรอะ
น้องโยจินเป็นมักเน่อื ม ดนตรีแบบ สุดมากอะ เฮ้ยยอจินได้ลองเยอะนะเพลงเนี้ยเอาจริงปกติน้องจะเป็นแบบตัวแถมตลอดเลยอะ
มันจะมีน้องคนหนึ่งที่เธอบอกว่าเขาเป็นต่างชาติแล้วเขาร้องน้อยอ่ะ
วีวีนี่ยัง <laughs> ไม่เห็นท่อนวีวีเลยยังไม่เห็นท่อนวีวีเลย
น้องวีวีแล้ว
อืมเท่ชิบหายเลยอีฟอะ
<laughs> ดรอปแบบตุ้มเลยนะ
บึ้ม ที่ฉันชอบชุดนี้ว่ะชุดดำเนี่ย
จริงๆสวยมาก
มาก ฉันชอบท่อนเนี้ย ปาแล้วก็เป็นท่อนแบบเครื่องเป่าอะไรสักอย่างอะ
เออ
อืม
ชุดชุดเด็กอนุบาล
อีเนาะเพราะมันเป็นสีแดงวะ
เสื้อขาวกางเกงแดง
นี่คือแบล็คโฮลเหรอเมื่อกี้ อืม
เออมีไฟมาด้วยจ้ะ
เธอดนตรีมันแบบ กองนี้มันแบบ เนี่ยได้ร้องแล้ววีวี
โอ้ยใครอ่ะ น้องวีวีเหรอ
วีวีโกวอน สงสาร
น้อง
ท่าดีนะ อู
อืม้ เอ้ยฉันชอบตอนจบนะ ปึ้ง
พึ่ง ดี
เฮ้ยเขาเปลี่ยนสีกางเกงด้วยสีกระโปรงนะ
ไม่ คนละคน
เอาเหรอ
อันนี้คือยูนิฟอร์มของ Sub Unit Odd Eye Circle
อืม
ซึ่ง ซีนเนี้ยซีนที่มีโพเดียมตรงกลางอะ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปดูเพลงโซโล่เดี่ยวของคิมลิปอะมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นตึกร้างที่เป็นพื้นที่วงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็มีโพเดียมตรงกลาง
อืม
แล้วคิมลิปก็ขึ้นไปยืนในเพลงโซโล่เดี่ยวของเขาซึ่งอันเนี้ย ตอนต้น เอ็ม วี อะที่คิมลิปขึ้นมายืนบนโพเดียมอะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเชี่ยนี่มันลิงก์อะไรกับ จักรวาล LOONAverse หรือเปล่า
อ๋อ
เข้าใจปะ แล้วอันเนี้ยพอปกติที่ตอนต้นอ่ะเป็นคิมลิปเป็นคนยืนใช่ไหมแล้วสลับมาเป็นจินโซ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่า unit Odd Eye Circle ของของ เอ็ม วี รอบเนี้ยเด่นมากไอ้พลังตาเรืองแสงอ่ะที่มีเชอรี่มีจินโซมีคิมลิปอ่ะ
อืม แล้วปล่อยไฟไหม
ปล่อยไฟคืออ๋อจะว่าไป Welcome ฮาซุง back เพราะว่าอ่า leader ฮาซุงหยุดการโปรโมทไปสองเพลง
อืม
Why Not กับ So What แล้วเพิ่งกลับมาเพลงนี้
เออ อ๋อก็คือ
ใช่ชีก็เลยกลับมาเป็นแบบนกฟีนิกซ์เลยรู้สึกว่ามันน่าจะพูดคือเราเดา อ่านแอบอ่านมานิดนึงว่าคนเขาก็เดาๆกันว่า มีความเป็นไปได้ที่ลูน่าอาจจะปล่อย sub-unit เป็นการ comeback เพราะว่าสามคนในรอบนี้เด่นเหลือเกิน
ที่มีตาที่มีตาเป็น
ตาเรืองแสง
ตาเรืองแสงอืม
อืมนั่นแหละก็เลยคิดว่าน่าจะ มีอะไรบางอย่างในการ comeback รอบถัดไปอะไรอย่างนี้
ฉันงงกับ nerdy มาก นางเป็นเนิร์ดอ่ะแล้วฉันก็แบบอะไรวะ
<laughs> ชีงงชีงง
เหมือนฟังเรื่องเล่านิทาน
เออจริงๆจริงๆเธอต้องไปดูวิดีโอเว้ยมันมีคนแบบเรียงลำดับไทม์ไลน์ว่าแบบจริงๆเกิดอะไรขึ้นในจักรวาล LOONAverse เหมือนกับอะไรเกิดขึ้นในควางยา
มึงกูปวดหัวกับความยาวมากแล้วกูต้องมาปวดหัวกับ
<laughs>
LOONAverse อีก
เออ
กูฟังเพลงธรรมดาไม่ได้หรอ
ไม่ได้แล้วจ้า ขอโทษด้วยแม่ อ่ะ หลังจากที่ดูไปแล้วเพลง PTT Paint the Town ปตทเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับเราเราว่าเพลงมี
อืม
เพลงมี dynamic ที่ เยอะมากหมายถึงว่า dynamic ที่หลากหลาย
อืม
มีทั้งชนเผ่ามีทั้งตุ้มตุ้มแบบจังหวะที่มันหนักแน่น
คือ คือที่เรารู้สึกนะ ท่อนเปิดมาของที่เป็นฮีจินร้องอะ
อืม
ท่อนนั้นอะเหมือนจะหลอกว่าเป็นเพลงสดใส
เออ
เพราะเมโลดี้มันเป็นแบบฮีจินเปิดมาด้วยแบบท่าแบบยิ้มแย้มอะแล้วเมโลดี้มันแบบมันมันมันขึ้นขึ้นอะแล้วพอสลับมาเป็นคิมลิฟกับโกวอนที่เป็นแบบที่พี่ต๋องทักว่าน้องชุนหลีอะ
อืม เออ
อันนั้นอะดนตรีเปลี่ยนเมโลดี้เปลี่ยนอะเริ่มสับเออ
เริ่มสับแล้ว แล้วฮุกก็บึ้งแล้วตัดเป็นทำนองช้าขึ้นแต่ท่าหนักแน่น
ใช่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันเป็น dynamic ที่แบบเฮ้ยดี เพลงมันหลอกล่อให้เราแบบอยากฟังอีก <laughs> เพราะฉะนั้นอยากฟังอีกรอบ
เราอ่ะ รักของ costume ที่เขามาหลอกเรามากเลย
<laughs>
<laughs> อีชุดสีขาวแบบโอ๊ยลูน่ารอบนี้มาหวานแล้วก็ happy แต่
หวาน เป็นไงล่ะ
มันไม่หวานเลยแล้วชุดแล้วชุดออกแนวเท่ด้วยซ้ำแบบมีหลาย่
ใช
มีหลายหลากหลายชุดเช่นชุดดำออกแนวเท่เลยแล้วก็มีชนเผ่าที่เป็นแบบสัตว์
อืม อืม อืม
หัวเครื่องหัว
โอลิเวียใช่ไหมที่เป็น
เออ เออเป็นหัวหัวเสือหรืออะไรสักอย่าง
เป็นหัวสัตว์คือเธอรู้ไหมว่าลูน่ามีสัตว์ประจำตัวด้วย
ฉันรู้แล้วเธอบอกฉันแล้วแต่ฉันจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร
ใช่ คนที่ใส่หัวสัตว์คือโอลิเวีย โอลิเวียใส่สัญลักษณ์สัตว์ประจำตัวโอลิเวียคือหมาป่า
แล้วน้องวีวีที่ร้องน้อยๆเออเหมือนกวางเป็นกวาง
เป็นกวาง เป็นกวางน้องโกวอนเป็นผีเสื้อ
อืมเออคือฉันเห็นว่ามันมีเครื่องหัวที่แบ่งเป็นเซตเท่ๆกับหลักๆนะเซตเท่ๆกับเซตที่เป็นสัตว์
อืมอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ แล้วก็จะเห็นว่าน้องยอจินอ่ะ น้องยอจินนั่งอยู่ในป่าฝน แบบเป็นต้นไม้แล้วก็แบบดูแบบชื้นๆเย็นๆอ่ะ
อืม แล้วเขาเป็นตัวอะไร
เป็นกบ <laughs> น้องยอจินเป็นกบแม่
เราไม่อยากเป็นโกบอ่ะ
เออเราว่ามันน่ารักแล้วมันเป็นกิมมิคซึ่งอ่าอย่าง leader อ่ะฮาซุนอ่ะ ก็เหมือนจะเป็น
ฟินิกซ์เหรอหรอเราเซตมาตอนแรกเป็นฟินิกซ์เลยเหรอ
ฟีนิกซ์ ใช่ เหมือนเหมือนเป็นนกหรือเป็นอะไรสักอย่าง คือมีคนคือใน เอ็ม วี เขามีความแบบมีขนนกที่แบบไฟไหม้มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรก
อืม
เราไม่แน่ใจว่าเขาพูดออกมาเลยไหมว่าคือฟีนิกซ์อาจจะเป็นนกอะไรบางอย่างมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม นก
อันนี้ไม่แม่นนะ แต่ว่ามันให้ความหมายแบบนั้นในการ comeback ครั้งนี้ที่เป็นแบบเป็นนกแล้วมีไฟว่าชีกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ฟินิกซ์มันเหมือนแบบว่าเป็นการเริ่มต้นเนาะ
อืม
เริ่มต้นใหม่ตายไม่เกิดใหม่ไม่ตาย
ใช่ กลับมาแล้ว
Infinity
ใช่
Eternal
อีกหนึ่งอย่างที่อยากพูดถึงใน เอ็ม วี เมื่อกี้ก็คือน้องยอจิน ท่อนที่แรปอะคือเราเห็นภาพซ้อนเป็นมินซี่เลยอะ เมื่อกี้
มินซี่
จำ
ทู เอ นิ วัน หรอ
ทู เอ นิ วัน อะคือด้วยทรง
ที่คนที่ตัดผมทรงเนี้ยเหรอ
ใช่คือด้วยทรงผมแล้วด้วยอะไรต่างๆก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้คือการเปลี่ยนลุคของน้องยอจินนะปกติน้องจะแบบ soft ๆแล้วเป็นแบบลูกเมียน้อยมาตลอดแต่ว่าน้องอ่ะได้ท่อนเมื่อกี้เรารู้สึกแบบเช
อื ม เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ี่ยเซอร์ไพรส์อืมนั่นแหละ ประมาณนี้มีอะไรอยากพูดอีกไหม
ฉันพูดสู้กับเธอไม่ไหวเพราะเธอเป็นเนิร์ดฉันก็ฉันก็จะพูดอะไรล่ะ
<laughs>
ฉันก็มีข้อมูล
ไม่ก็พูดเท่าที่รู้สึกอะไรโอเคเมื่อกี้ข้อมูลเยอะไปหน่อยพี่ต๋อง overwhelm ไปแล้วช็อตไปแล้ว
กูแบบอะไรวะ
<laughs> ไว้มีคนมา educate เรื่องจักรวาล Loonaverse ให้พี่ต๋องหน่อยนะ
คอมเมนต์เลยค่ะข้างล่างเดี๋ยวจะตามอ่าน
<laughs> ไม่เดี๋ยวไปเปิดคลิปให้ชีดูนอกรอบอ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆเราไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูไลฟ์ต่อเลยดีกว่า
ได้
ไปสามสองหนึ่ง เนี่ยดนตรีมันมีความแบบ ทำไมฉันนึกถึงบอลลีวูดวะ เอาใหม่ไหม
ไม่เอา
เนี่ยท่อนเนี่ยมันสับขาหลอกเว้ย
เอออันเนี้ยหวานมาก
ใช่
แบบหวานหวานหน่อยอุ้ยภาพสวย
สวยสวย
สวย แต่ชุดสวยนะนี่ก็ชุดสวยนะ
สวย ฉันชอบน้องเชอรี่อ่ะ
เออฉันชอบผมเขานี่การถักกับเชือก
อืม นี่ฉันชอบท่อนเนี้ย Go on
แล้วเธอเมนใครอ่ะ
โอ้ฉันเมนหลายคนเลยเอาจริงๆฉันชอบเกือบทั้งวงเลยอะ
แต่ฉันรู้ว่าฉันเธอ love ลิปคิมลิป
คิมลีฟจินโซเชอรี่จริงๆฉันชอบ
อืม
Odd Eye Circle เป็นพิเศษ leader อืม
มัวมัว
โอ้ท่อนเมื่อกี้ดีอะที่เขาลงพื้นกันอะ นี่ท่อนนี้ก็ดีเมโลดี้ดีมากมันบิวบิวบิวอะ อืม ฉันชอบสวยเนาะ
อุ้ยท่านี้สวยนะเออท่านี้สวย
หืม
อ่ะท่าปก
<laughs> คือถ้าเธอสังเกตอะหูฟัง in-ear ของแต่ละคนอะเป็นสีประจำตัวเมื่อกี้จินโซใส่สีน้ำเงิน
อืม มีทั้งมีสัตว์แล้วก็มีสี
สี
แล้วก็มีโลกจักรวาลใช่ไหม
<laughs> เริ่มเหมือนเนี่ยเห็นปะคิมลิฟใส่สีแดง
อืม
ในสักพักหนึ่งก็เป็นเซเลอร์มูนแล้วนะ อืมเลิศลูก
น้องมังแน่
อืม เออ
กระโดดด้วยนะ
กระโดดกูชอบ ยอจินได้ร้องเยอะมากเลยอ่ะดีจัง แต่แบ่งท่อนให้วีวีกับโกวอนด้วยนะคะ
คนที่ลองเยอะก็ยังลองเยอะอยู่เรื่อยๆไหมฉันดูมาสองสามเพลงละ
ใช่ ก็ฮีจินจินโซชูอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น main อ่ะอีฟ
เออ ลิฟ คิมลิฟ
คิมลีฟอืม หืมมันเท่ว่ะ
อืม
ฮีจิน
ฉันชอบน้องฮีจิน
ฮีจินมันเลิศ ชอบ makeup ที่เป็นแบบเหมือนเจาะปากอะ
อืมเอาเหรอไม่ได้เป็นแขวนจริงเหรอเขาเป็น makeup เหรอ
ไม่แต่ว่าคือ ไม่ไม่หรือเป็น makeup วะ ไม่รู้ไม่รู้
นึกว่าแขวนแบบเอามาแขวนอะ
หรอแต่เท่นะเอาจริง นี่เห็นปะ ยอจินได้ลองเยอะมาก
แต่เนจี้น้องเบาไปนิดนึง
นิดนึงเนาะ
เพราะว่าท่อนส่งให้น้องแล้วอะมันต้องแบบ
นิดนึงเนาะ
นิดนึง
ท่อนท่อนนี้ดี high note ก็ต้องเป็นของชูสิจ้า
นาง main vo เหรอ
เมนโว
main vo กี่คนวงเนี้ย
โอ้
แต่สายร้องหลายคนอยู่นะเออ
หลายคนหลายคน อืม โอลิเวียมันฟาดว่ะกูชอบมาก
โอลิเวียตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
จริง
เอเอ facial expression เขาดี
จริง
ปัง
ปังมาก รู้สึกยังไงหลังจากดูไลฟ์
เราว่าดูไลฟ์แล้วเราชอบมากกว่าตอนดู เอ็ม วี
จริงเหรอ
อืม
อืมอืมทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าท่าเต้นมันสวยหลายท่า
อันนี้ไม่เถียง
จริง
จะบอกว่า
ท่าที่ท่าที่
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
โยนลงไปเออโยนลงไป
เออเออคือคือเอาจริงๆเราว่ามันเป็นมันเป็นจุดเด่นของ LOONA ที่พอ member เยอะอะแล้วเวลาที่เขาต้องการจะทำภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะอารมณ์เดียวกับวงดาวลูกไก่อะ ทำไม
เหมือนไอซ์วง
ฮะ
เหมือน
ใช่เหมือนเหมือนไอซ์จะร้องไห้แต่ด้วยความที่
เหมือนไอซ์วง
LOONA เป็นวงที่ synchronize มาก
อืม
เหมือนตอนเต้น Butterfly ที่แม่งเป็นปรากฏการณ์นะว่าแบบ
เอออุ๊ย
อืม
ฉันน่ะ love เพลงนั้นมากเลยหรือปะฉันชอบฉันชอบ
Butterfly
Butterfly ของ LOONA มากฉันจะเป็นเป็นเพลงที่ฉันชอบที่สุดของ
อืม
LOONA เลย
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 อืม นั่นแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าด้วย performance ที่แบบ คือ คือด้วย skill ขนาดเต้น Butterfly ได้อะ
อืม
คือเพลงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ drop
อืม
ด้วยความที่จำนวนคน ด้วยความ synchronize ด้วยความแข็งแรง ด้วยแบบความ training อ่ะ มันพร้อมอยู่แล้วอ่ะ แล้วรู้สึกว่า performance ดีมาก
ถูกก็ติดอยู่นิดนึงคือบางคน energy ไม่ถึงเหมือนน้องคนนั้น
น้องยอจินใช่ไหมอืม
น้องยอจินแต่เรารู้สึกว่าเพราะว่าคนอื่นอะ energy มาแรงมากด้วยทำนองด้วยเพลงแล้วมันจะต้องแบบดุดันแล้วท่อนนั้นอะคือส่งน้องมากคือน้อง
ใช่ อืม อืม
center แล้วเดินออกมาเข้าใจปะ
อืม อืม
พลังมันต้องแบบส่งให้อย่างเงี้ยแต่น้องโอเคน้องอาจจะยังเด็กอยู่
อืม ยังเด็กอยู่
น้องแบบแล้วตัดผมแบบอย่างนี้ด้วยก็เลยยิ่งดูเด็กเออแล้วตัวเล็กด้วยน้องก็เลย
แล้วน้องตัวกระเปียกหนึ่ง อืม
รู้สึกว่าเอ้ย ด้วยท่อนทำนองที่มันส่งอะถ้าน้องแบบเดินออกมาพลังแม้จะตัวเล็กอะพลังได้นะ
อืม อืม อ่าจริง
เด่นเลย เพราะแล้วก็เขาก็คงให้ความสำคัญกับน้องมากขึ้นเพราะว่าท่อนน้องก็เริ่มเยอะแล้วถูกปะ
เริ่มเยอะขึ้นถูก ซึ่งเราว่าเป็นโอกาสที่ คือ คือเราว่ายอจินเริ่มโตขึ้น แล้วค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าถ้า มันยังไปได้อีก
อืม
มันยังไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่ๆทำมาแบบโอ้โหแต่ละคนยายคิมลิปยายโอลิเวียฟาดกันขนาดนั้น
จริง แต่คือนี่คือสิ่งที่เราชอบมากเว้ยในวงลูน่าเพราะว่าแบบแต่ละคนมันมี charisma
อืม
เป็นของตัวเองอย่างเงี้ย คืออย่างแบบ คือพี่ต๋องอ่ะยังสามารถจำได้เป็นคนๆน่ะ
อืม
ทั้งทั้งที่แบบไม่ได้รู้จัก member อ่ะ แต่มันมีคนหลายคนมากที่แบบจับ
ใช่
attention พี่ต๋อง
อืม
มีก็อย่างฮีจินอันนี้คือรู้จักอยู่แล้ว
อีเจนเพราะฉันชอบร้องเพราะร้องหน้าหวานสายหวาน
นะว่าอืมผู้หญิงใส่หวาน
สายหวานผู้หญิง
อืมเหมือนเธอเลย
<laughs> เหมือนฉัน
ก็ขอบคุณสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเรา แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาติ่งลูน่าเป็นเพื่อนเราได้ แล้วก็สามารถมาเล่าลูน่าเวิร์สให้พี่ต่องฟังได้ แล้วก็ <laughs> เกลียด แล้วก็สะ
สามารถไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราได้
ใช่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง
อันยอง